สำหรับเราเราคิดนะคะว่าน่าจะมีหลายคนที่ยังทำแบบนี้ไม่เป็นนะคะ ก็คือ ทุกคนน่าจะเห็น quest นี้กันนะคะ quest นี้อ่ะเป็น quest สำรวจโลกกรุบกรอบ ซึ่งมันจะได้รับชิ้นส่วนแสงส่องประกายชิ้นที่ 3 แล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะมาปลดล็อกตรงนี้ได้ ค่อนข้างที่จะคุ้มมากค่ะ แสดงว่าเราเนี่ยจะต้องปลดล็อกนะคะ เราจะไปสอนวิธีทำกันนะคะ โดยตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เคลียร์การสำรวจโลกโหมดแห่งความมืด 12 ครั้ง เท่ากับว่าเนี่ยเราอ่ะก็จะ ไปกดตรง play ได้เลยนะคะ แล้วก็เราไปกดสำรวจโลกเลยค่ะ แต่สำรวจโลกอันนี้เนี่ยมันจะเป็นสำรวจที่แบบ หลายคนอาจจะแบบยังไม่เห็นค่ะ แล้วกดแผนที่โลกเลยค่ะ กดความมืดค่ะ ตรงนี้คุณก็ไปสำรวจแค่ 12 ครั้งเนี่ย คุณก็จะได้แสงชิ้นส่วนแสงส่องประกายชิ้นที่ 3 แล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะ ถ้าเราจะกดเข้าไปก็อะไรประมาณนี้แล้วก็กดทำอย่างนี้ แล้วก็กดต่อสู้ไปเลยนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็รอได้เลย มันก็จะต่อสู้ให้เอง เพราะว่าเราเลือกแบบโหมดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ปรับให้มันเยอะๆนะ มันจะได้แบบแข็งแกร่ง ด้วยความที่ว่าเราเล่นมานานแล้วเราอยากได้ปลดล็อกประตูนะคะ เราก็เลยแบบหาวิธีนะ จนเรามารู้แล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ มาสอนการเล่นเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย